และวันนี้นะคะในช่วงจั๊กกะจี้
และวันนี้
Inside ค่ะ มีเรื่องเมาท์มอยหอยสังมาฝากอีกแล้วเช่นเคยค่ะ
เป็นอักษรย่อนะคะที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครรู้มาก่อนที่นี่ที่เดียวที่รู้แล้วมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เขาว่าคนเขาเมากันว่านะคะโบบี้รู้ลึกมาก
โอ๊ยก็ไม่ได้ลึกนะคะแต่ว่าคนที่เขาอยู่แบบว่าสนิทสนิทของพระเอกนางเอกคู่นี้นะคะเขาได้แอบส่งสารมาถึงโบบี้ค่ะ
เขาถ้าเกิดแบบคนรู้เนี่ยว่าโบบี้มาเมาเนี่ยตามตบได้มา
ไม่ค่ะเพราะเราเป็นนักข่าวเราเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วเวลามาเมาส์ให้นักข่าวฟังสิ่งที่บอกว่าห้ามเขียนห้ามพูดห้ามอะไรอันนั้นอ่ะคือสามารถเผยแพร่ได
คือให้เกียรติเหรอ โอ้ย้พูดเลยอยากรู้แล้วว่าเรื่องที่โบบี้นำมาเสนอแล้วก็นำมาเมาคือเรื่องอะไรคะ
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้ในช่วง
จั๊กจี้ Inside
จิกจี้อินไซ ต์
เรื่องนี้ต้องขยายเจ้าค่ะกับข่าวเมาประจำสัปดาห์ที่แซ่บถึงดาวพลูโต เมื่อเมากันว่านางเอกลูกครึ่งงานแน่นสุดๆของพศนี้ เล่นเรื่องไหนมีแซ่บกับพระเอกเรื่องนั้น ล่าสุดหนังจบอารมณ์ไม่จบเจ้าตัวมาเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะกับพระเอกลูกครึ่งชวนกันไปดินเนอร์หลังจบงานตลอดขีดเส้นใต้กันตอนที่เลิศสุดๆยกให้เวลา 3 ทุ่มมีคนตาดีเห็นนางเอกหน้าเป๊ะใส่ชุดกีฬาออกมาจากคอนโดของพระเอกในจอซะงั้นเดียนขอฟันทิ้งเลยว่าดึกดื่นเวลาเลิกงานคู่เนี้ยไปปักกระแหมกันได้ยังไงเนี่ยอุ๊ยตายอุ๊ยแป้นจะแตกเดียนบอกเลยว่าเขาชวนกันมากินหมูกระทะในคอนโดแน่นอนได้ฟังเรื่องแบบนี้แล้วเดียนเลยหิวเลยค่ะขอตัวไปซัดมาม่าตามภาษาคนไส้แห้งก่อนค่ะ
เป็นไงล่ะคะสิ่งที่โบบี้นำมาเสนอนะคะจั๊กจี้อินไซต์แหมก็บอกไปแล้วนะที่อย่างที่เราได้อ่านข้อมูลไปเมื่อกี้นะคะที่เราได้นำเสนอปาเมาไปแหมเชื่อว่าทุกคนนะคะคุณผู้ชมทุกคนนะคะก็น่าจะรู้แบบว่าเริ่มรู้เริ่มระคะระคายแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครแหมมันไม่ยากเลย
เหมาไป พอเราได้เป็นกระบอกเสียงออกไปรู้สึกว่านอนตายตาหลับมาได้เมาเรื่องชาวบ้าน
หน้าสดไหมหน้าสดไหมหน้าสดไหม
อ้าวมาใบ้อะไรตรงนี้มาใบ้ตรงนี้
หน้าสดไหมเล่นเรื่องไหนนะคะก็มีข่าวกุกกิ๊กกันเป็นแบบทุกเรื่องจะบอกว่านะที่โบบี้กับโขงงี้เอามาพูดวันนี้นะคะถ้าไม่มีมูลนะคะสุนัขก็ไม่ถ่ายนะคะ
โอ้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  โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นได้เมาเรื่องชาวบ้านแล้วรู้สึกว่าโอ้ยหายใจสดชื่น
ตื่นเต้น ใช่มันแซ่บมากเลยค่ะใครคนแบบว่าเรื่องนี้นะมันเงียบมากเลยนะเขาแบบว่าสองคนนี้นะคะเขาทำแบบเนียนมากเวลาอยู่ต่อหน้าผู้คนนะเธอเราก็สังเกตนะที่เราไปงานใช่ไหม
เขาบอกว่านอกจอหรือจอไม่เหมือนกันเหร่อ
นั่ง ใช ใช่
โอ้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 
เขาแบบและยิ่งเวลาอยู่กับเขาเขาอยู่กันสองคนนะคะต่อหน้าคนอื่นนะเขาจะตีเนียนแบบว่าแทบไม่สนิทกันสนิทเฉพาะทำงานนะแต่พอหลังแบบอยู่กัน2 ต่อ 2เท่านั้นแหละเธอกุ๊กกิ๊กแบบ สุดยอดของความสวีทหวานเลย
เรื่องนี้ของนี้ไม่มีส่วนร่วมนะคะถ้าเกิดจะแบบ ขึ้นศาลเนี่ยโบบี้ standby
อะไรคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขามาเล่าให้ฟังค่ะของงี้ถ้าโดนก็โดนด้วยกันค่ะ
แล้ววันนี้นะคะช่วงนี้ หอมปากหอมคอไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ใช่
มีอะไรเด็ดๆอีกเพียบค่ะ
ติดตามได้ในช่วงจั๊กกะจี้ on the way
On the way